ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันมานำเสนออีกแล้วนะคะ มาพร้อมกับสีแดงสวยๆเลยนะ เทคโนโลยีใหม่ๆ eHEV ค่ะ ชื่อเต็มของเขาคือ Honda HR-V ตัว Top RS เครื่อง พันห้าร้อย ซีซี เบนซิน ที่มาพร้อมกับขุมพลังไฮบริดนะคะ คันนี้จะบอกว่านี่กระจังหน้า Diamond Grille นะคะ สวยมากๆเลย สีแดงนะคะ พร้อมกับโลโก้ H แบบนี้มาให้ด้วยนะจ๊ะ ได้ไฟหน้าที่เป็น Daylight นะคะ พร้อมกับ Honda Sensing เพื่อให้เพื่อนๆได้เดินทางกันแบบสนุกแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ โอเคมาดูกันนะคะในส่วนของล้อ คันนี้ได้ล้อตัวท็อปเลยนะ เพราะเขาเป็นตัวท็อป RS เนาะ พร้อมยางคุณภาพดีๆ Bridgestone จัดไว้ให้ หนึ่ง ชุดแล้วค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกนะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ ดีไซน์ มือจับประตูคู่หลังนะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของ HR-V เขาเลยนะคะ และนี่คือ HR-V eHEV ตัวท็อป RS ที่จะบอกว่าเป็นรถที่น่าใช้รุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เดิมทีป้ายเนี่ยหน้าหลังนะคะ เรามีให้อยู่เนาะเป็นป้ายประมูลนะคะ เดี๋ยวเราจะดูแลเรื่องการเปลี่ยนป้ายใหม่สลับป้ายให้นะคะ เซ็นเซอร์หลังมีให้ กล้องหลังมีให้นะคะ ประตูท้ายแน่นอนว่าเปิดปิดระบบไฟฟ้าค่ะ ให้ดูไฟท้ายสวยๆเลยแบบนี้นะคะอ่ะก็มาดูกันนะคะ ประตูท้ายก็สามารถเปิดขึ้นได้แบบนี้เลยเนาะต้องมีเสียงตีดด้วยนะคะ หรือว่าจะเปิดจากด้านหลังตรงนี้ก็ได้นะคะ กดโฮได้เลยอ่านะคะ เปิดปิดตรงนี้ได้นะคะสำหรับพื้นที่ภายในห้องโดยสารกัน นี่นะคะ ได้ชุดเบาะหนังนะคะ ตัดเย็บทรงสปอร์ต นี่คือแผ่นรองนะคะ ไม่ใช่แผ่นรองสิ แผ่นเพดานนะคะ ให้ดูกันว่าเราเป็นหลังคาแก้วนะสำหรับตัวท็อปแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่ไฟก็สามารถเปิดได้เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะคะ แล้วก็ปิดแบบนี้ได้เลยนะจ๊ะ เป็นหลังคาแก้วสวยๆเลยนะ เฉพาะรุ่นตัวท็อป RS เท่านั้นนะคะ แผ่นหลังคาสามารถใส่กลับด้านบนได้นะทำเพื่อนร้อนนะคะ แต่ว่าถ้าอยากมองท้องฟ้าสวยๆ รับบรรยากาศดีๆ กับแสงแดดสวยๆนะคะ ก็สามารถเปิดแผ่นตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะแอร์นะคะมีให้ด้านหลังด้วยนะ สอง จุดรับรองว่าเย็นทั่วถึงทั้งคันแน่นอนค่ะ นี่คือรถปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องวิ่งไปเท่าไหร่แล้วนะคะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่าเนาะ โอเค let's go นะคะ เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลย นี่นะคะ สตาร์ทแล้วแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยใช่ไหมนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะ รถปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ไมล์วิ่งไป หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด โลเท่านั้นนะคะ เรือนไมล์เท่ๆ สวยๆ ค่ะ ได้พวงมาลัยที่เป็น Multi Function Paddle Shift Cruise Control นะคะ โหมด Honda Sensing อยู่ตรงนี้แล้วนะ แถมยังมี Lane Watch ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงนะคะ รับสายวางสาย speaker ได้เลยนะคะ ตรงกลางนะคะ มาพร้อมกับจอขนาดใหญ่นะคะ ตอนนี้เป็นโหมดสปอร์ตเนาะ จอก็จะเป็นสีแดงนะคะ ลองมาเปลี่ยนโหมดกันไหม นะคะเปลี่ยนโหมดนะ เป็น normal ก็ได้นะคะ จอตรงกลางนะคะสามารถฟังวิทยุ ยู เอส บี Bluetooth นะคะเชื่อมต่อโทรศัพท์และแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อรองรับนะคะทุกทุกเครื่องของโทรศัพท์ของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดๆ ก็ได้หมดนะคะ โอเคนะคะ นี่สตาร์ทแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของกล้อง มีกล้องมองหลังคมชัดแบบนี้นะคะ พร้อมเลนส์นำสายตาด้วยนะคะแอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลค่ะทุกคนค่ะ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิตรงนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของสายเสียบนะคะ มีให้ดูกันมี Lightning แล้วก็ ยู เอส บี รวมถึง Wireless Charge ที่มีให้เฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะคะ เบรกมือนะคะ Auto Hold อยู่ตรงนี้นะคะ Drive Mode อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ กระจกสวยๆ ดีไซน์ที่แบบเก๋ๆนะนะคะ แสงด้านบนก็เป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้มาให้ด้วยนะคะ หลังคาแก้วสวยๆ บรรยากาศดีๆ แบบนี้เลยค่ะ ให้ดูกันม่านบังแดดพร้อมกระจกมีไฟส่องสว่างมาให้ด้วยเพื่อนๆคะคันนี้สวยครบจบในคันเดียวเลยนะคะ จะบอกว่านี่คือรถนะคะ นวัตกรรมใหม่เนาะ อี เอช อี วี ที่เพิ่มมาให้นะคะ ด้วยแบตเตอรี่ที่เราดูแลให้นะคะจาก Honda จะบอกว่า Honda นะคะ ดูแลเรื่องแบตเตอรี่นะคะ รับประกันให้ สิบ ปีเต็มๆนะคะ นี่ของเขาดีจริงทุกคนค่ะ ใช้ได้กันยาวๆเลยนะคะ วันนี้พิเศษให้เพื่อนๆที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นสามพัน เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่อยากได้นะคะคันนี้แล้วทำยังไงนะคะอ๋อต้องขออภัยค่ะ น่าจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน เพื่อนๆนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน เนาะเพราะน้องราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเนาะไมล์วิ่งไป หกหมื่น โลรถปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ